ม้าที่จะนำมาทดสอบกับอานทั้งสองคือเบลตันเลเวล4ซึ่งมี stamina ถึง 10 เลยนะฮะ โดยการทดสอบครั้งนี้ผมจะให้ม้าวิ่งตามทางรางรถไฟไปเรื่อยๆ ในเส้นทางที่เรียกว่ายาวมากนะฮะ แล้ววนกลับมาที่เดิมเส้นชัยจะอยู่ที่ปลายอุโมงค์นั่นเอง ระยะทางนั้นยาวมาก เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสปีดคลิปนะฮะ จริงๆคลิปนี้ผมไม่อยากจะพูดเยอะนะฮะ เดี๋ยวเจ็บคอ ไม่ยืนรอนะฮะ ปวดขา ยาวไปยาวไปนะฮะ วัยรุ่น เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าคนที่ทำงานลวกๆแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย ก็มีแค่คนขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ถ้าเขาจะลัก ล็อกล้อเอาไว้มันก็ลักนะฮะ ลักขโมยนั่นเองนะฮะ ผมมีอะไรจะบอกเพื่อนๆนะฮะ ว่าอย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะไม่มีอะไรทำนะฮะ เพื่อนๆเคยรู้สึกเบื่อกันไหมฮะ หมายถึงเบื่อผมนี่แหละ ผมกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะฮะ เพราะคลิปมันยาว ก็เลยหาเรื่องพูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักเสียงก่อนนะฮะ ไม่ไหวแล้วฮะ เจ็บคอ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
เรียบร้อยนะฮะ Upland ใช้ Stamina จนหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนอานงูของเราก็ยังวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ผมจำได้ว่าพี่ตูนบอดี้สแลมเคยกล่าวเอาไว้ แสงที่จะนำทางชีวิตของเรา นั่นก็คือแสงโสมนี่แหละฮะ
Everybody shake it.
น้องๆหนูๆจำไว้เลยนะฮะ สุราเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้านานๆดื่มทีก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมรู้นะฮะว่าอุบัติเหตุที่เพื่อนๆชอบมากที่สุด นั่นก็คือการชนแก้วนั่นเอง ผมอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะฮะ บางครั้งการถอยไม่ใช่เพราะยอมแพ้นะฮะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าผิดซอย แต่บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจผู้หญิงเหมือนกันนะฮะ ผู้ชายนะฮะไม่ใช่พิซซ่า แล้วจะเลือกหน้ากันทำไมครับเนี่ย และแล้วอานงูของเราก็เข้าวินนะฮะ แล้วเรามาดูนะฮะจุดนี้คือจุดที่อาน Upland เทผมไว้นะฮะ และถ้าจากจุดนี้นะฮะถ้าเรามาลองเช็คเส้นทางดูเราจะรู้ว่าเหลือเส้นทางอีกประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ เรามาย้อนดูตอนที่อาน Upland เทนะฮะเพื่อเช็ค stamina ของม้า จากจุดนี้เราจะเห็นว่า Upland ใช้ stamina จนหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ ส่วนอานงูใช้ stamina ไปเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะฮะ